สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพ่อหมออะตอมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไพ่ไต่ถามพลังงานความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงคนที่อยู่ห่างกันไป คนที่เงียบหายไปในความสัมพันธ์ วันนี้เขารู้สึกอย่างไรต่อคุณ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม พร้อมแล้ว เราจะไปใช้ไพ่เสี่ยงทายกันเลยนะครับ เขาคิดอย่างไร ความรู้สึกของเขาในวันนี้ ยังคิดถึงกันอยู่ไหม หรือคิดจบ คิดจาก หรือ move on ไปได้แล้ว ความรู้สึกของเขาจากคุณไปเรียบร้อยหรือยัง เขาคิดถึงอยู่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยนะครับ สำหรับไพ่เซตนี้นะครับ เป็นความรู้สึกที่เดี๋ยวพี่หมอจะบอกนะว่าความรู้สึกละเอียดละเอียดแบบเข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจของเขา ถ้าถามว่าเขารู้สึกถึงคุณบ้างไหม ถ้าถามว่าเขาเงียบหายไปเขาคิดถึงคุณอยู่หรือไม่ เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะครับ ที่ฉันเงียบไป แต่คุณไม่เคยเงียบในใจฉันได้เลย เขาอาจดูเหมือนหนีจากคุณ หายไปเหมือนไม่แคร์ แต่ในความรู้สึกเงียบของเขา มันเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของคำว่า คิดถึงเหลือเกิน ที่เขาไม่กล้าพูด เขาอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่มีใครรู้ เขานั่งอยู่ในความมืดของความโดดเดี่ยว และทุกครั้งที่เขาหลับตา คุณก็จะอยู่ในความทรงจำของเขา เขาอาจเลือกเดินออกมา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก เขาแค่ไม่รู้จะรักยังไงให้คุณไม่เจ็บ เพราะในวันที่เขาเลือกความเงียบ เขารู้ว่าสิ่งที่หายไป คือคนที่เข้าใจเขาที่สุด และสิ่งที่เขาคิดถึงอยู่คือความเสียใจที่เขาสร้างขึ้นเอง คุณเคยเป็นที่พักใจของเขา แต่เขากลับเป็นภาระให้คุณ เขาจำได้ คุณคือคนที่โอบกอดเขาไว้ในวันที่เขาล้ม คุณดูแลเขาทุกทาง ทั้งเงิน น้ำใจ ความรัก และศักดิ์ศรีที่เขาไม่มี แต่ในใจลึกๆ เขากลับอึดอัด ไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เป็นเพราะเขารู้ตัวว่าเขายังรักใครไม่เป็น เขารับทุกอย่างจากคุณ แต่กลับให้อะไรไม่ได้เลย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรได้รับคุณ มาอยู่เคียงข้าง มันไม่เหมาะสมที่จะมีคุณ มันไม่สมควรอยู่ในอ้อมแขนนั้น และไม่สามารถเป็นคนที่คุณควรมีได้ เขาจึงเลือกที่จะเดินออกไป ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเขารู้ว่าความรักของคุณมันยิ่งใหญ่ มันหนักเกินไปสำหรับคนที่ไม่มีอะไรแบบเขาเลย คุณเก่งในสายตาของเขา คุณสว่างเจิดจ้าและมีเสน่ห์ดึงดูด เขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์ มีพลัง มีคุณค่าในแบบที่คนบนโลกใบนี้น้อยคนจะมีได้ คุณมีไฟ คุณมีความกล้า และให้ได้มากกว่าใคร แต่เขากลับไม่ได้ให้อะไรเลย เขายังคงรับจากคุณรับจนเคยชิน รับจนความรักกลายเป็นความรู้สึกผิด เขาอาจเคยคิดว่าขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆก็พอ แต่เมื่อเขามองคุณ เขารู้ว่า คุณไม่ควรเป็นแค่แสงสว่างของใครที่ยืมแสงนั้นมา แล้วไม่คืนแสงนั้นกลับ เขาเลยหายไป เพื่อให้คุณได้มีพื้นที่พอที่จะส่องสว่างของคุณเอง มีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น โดยที่ไม่มีเงามืดขวางแสงนั้นอยู่ คุณคือบ้าน ที่เขาไม่มีวันเข้าไปได้อีกแล้ว เขาเคยฝัน เขาเคยเห็นภาพการอยู่ร่วมกันในบั้นปลายชีวิต เขาเคยคิดถึงว่า เมื่อคุณยิ้ม รอยยิ้มของคุณมันทำให้โลกสดใส เขาเคยคิดว่าชีวิตนี้เขาอาจจะดีขึ้นได้ถ้ามีคุณอยู่เคียงข้าง มันคือความมั่นคง แต่เขาพังมาด้วยมือของเขาเอง เขาทำลายภาพในฝันนั้นด้วยความกลัว ความหลบหนี ความไม่ซื่อสัตย์ และความไม่มั่นคงในตัวเอง และตอนนี้เขามองคุณจากที่ไกลๆ เหมือนคนที่เดินผ่านบ้านหลังเก่าที่เคยอบอุ่น แต่กลับไม่มีสิทธิ์จะเคาะประตูเข้าไปได้อีกแล้ว คุณคือครอบครัวที่เขาไม่เคยมี คุณคือเป้าหมายที่เขาปล่อยมือหลุดลอยไป แต่เขากลายเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับครอบครัวนั้นอีกแล้ว นี่คือ ความรู้สึกจากก้นบึ้งของเขาที่ส่งผ่านพลังงานของไพ่ในวันนี้ เรามาฟังความรู้สึกของคุณดีกว่านะ คุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ตอนนี้นั้นคุณรู้สึกกับเขาอย่างไร ขอพลังงานไพ่ สื่อสารความรู้สึก ว่า รู้สึกอย่างไรต่อเขา ในวันนี้ พร้อมแล้วเราสุ่มไพ่กันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังความรู้สึกหรือเสียงสะท้อนที่อยู่ในใจของคุณต่อเขาคนนั้นที่หายไปในความ เงียบงัน เสียงที่อยู่ในใจคุณ คือ ฉันเคยรักคุณหมดหัวใจ ในแบบที่ไม่เหลืออะไรให้ตัวเองเลย ฉันเคยให้ในสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่ามากเกินไป เพราะคุณคือคนที่ฉันเชื่อว่า ถ้าฉันรักมากพอ คุณจะอยู่กับฉันตลอดไป ฉันดูแลคุณในแบบที่คนคนหนึ่งจะมอบให้ได้อย่างที่สุด ฉันเป็นทั้งคนรัก เป็นที่พักใจ ในยามที่คุณเหนื่อย เป็นเพื่อนในวันที่คุณสับสน ฉันไม่เคยขออะไรคืนเลย นอกจากการที่คุณยังอยู่เคียงข้างฉันตรงนี้ แต่คุณทำตัวลังเลและจากไปแบบไม่เหลือเยื่อใย ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่การให้ โดยไม่รู้ว่าฉันกำลังทำตัว ไม่มีคุณค่า ฉันไม่อยากจะโกรธคุณหรอก เพราะฉันรู้ว่า คุณเป็นแบบของคุณ แต่รู้ไหม ในทุกคืนที่คุณเงียบหายไป ไม่เคยถาม ไม่เคยแคร์ว่าฉันอยู่ยังไง ฉันกำลังร้องไห้อยู่เงียบๆ บนเตียงเดิมๆที่ไม่มีคุณ ฉันยังคิดถึง ยังนึกถึงสิ่งดีๆ ยังวนอยู่ในความทรงจำที่เรามีร่วมกัน ฉันรู้ว่าคุณโกหกฉันหลายอย่าง ฉันจับได้แทบทุกเรื่อง แต่ฉันเลือกที่จะหลับตา ยอมเชื่อ ยอมยิ้ม ยอมอยู่ต่อ ทั้งที่รู้ว่า ฉันกำลังฝืน ฉันเคยภูมิใจในตัวเองมาก แต่การรักคุณ ทำให้ฉันรู้สึกด้อยค่า รู้สึกไม่พอ ไม่ดีพอสำหรับคุณ ทั้งที่ฉัน ไม่เคยทำอะไรผิด คุณเองก็มั่นใจในตัวเองเหลือเกิน คุณเก่งในการรักษาระยะห่าง ทำตัวมีอีโก้ ไม่เคยอ่อนแอให้เห็นสักนิด ในขณะที่ฉัน ยอมเปิดหมดหัวใจ ยอมร้องไห้ ยอมขอโทษ ยอมทุกอย่างเพียงเพราะหวังว่า เราจะไม่ต้องแยกจากกัน แต่สุดท้าย ฉันก็ต้องยอมรับว่าการยอมมากไป ไม่ได้ทำให้ใคร อยู่ การรักมากไป ไม่ได้ทำให้ใครเห็นคุณค่า คุณไม่เคยพูดเลยว่า คุณ อยากจะกลับมา คุณเสียใจมากแค่ไหน คุณผิด คุณขอโทษ เสียงเหล่านั้นไม่เคยแสดงออกมาให้ฉันรับรู้เลย คุณแค่เงียบ แต่รู้ไหมว่าความเงียบของคุณมันดังมากในหัวของฉัน มันดังพอที่จะทำให้ฉันร้องไห้ในกลางคืนได้ทุกคืน หรือฉันต้องตื่นขึ้นมากลางดึก ดังพอที่ทำให้ฉันไม่กล้ารักใครอีกเลย ฉันรู้ว่าคุณอาจรักฉันในแบบของคุณ แต่อย่าลืมนะ ว่าความรักที่ไม่แสดงออก มันไม่แตกต่างจากการที่ไม่ได้รักเลย คุณเงียบเกินไป คุณหายไป จนความหวังของฉันตายลงทุกวัน ฉันกลายเป็นคนที่เอาแต่โทษตัวเอง ว่าฉันไม่ดีพอหรือเปล่า ฉันนอนไม่หลับ ฉันฝันถึงคุณ ภาพของคุณยังลอยอยู่ในความทรงจำตลอด ฉันไม่ได้ขอให้คุณกลับมาหรอก ฉันไม่ได้ขอให้คุณรักฉันในแบบที่ฉันรักคุณ แต่ ฉันแค่อยากให้รู้ ว่า มีคนคนหนึ่งที่รักคุณมากพอที่จะยกหัวใจทั้งดวงให้ โดยไม่ขออะไรกลับคืนแม้แต่นิดเดียว และวันหนึ่งคุณหันกลับมา มองย้อนเห็นฉันในความทรงจำ ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่า คุณเคยมีคนที่รักคุณด้วยหัวใจจริงๆ และคุณทำมันหล่นไว้กลางทาง นี่คือ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในวันนี้ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ฝากกดเครื่องหมายบวก กดหัวใจ และพิมพ์คอมเมนต์เรื่องราวของคุณ ลงมาในคอมเมนต์นี้ ฝากบันทึกเป็นรายการโปรด และ แชร์โพสต์นี้ไปหน้าฟีดของคุณเพื่อ น้อมรับพลังงานนี้ และเป็นค่าครูในการดูดวง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ